มาตัดผมเฮียนสร้างกับมาพ่อนกขุนทองเนาะค่ะ มาไปขอตัวเลขแนวทางน้ำนกขุนทอง สร้างเพิ่นกับว่ามันบอกอยู่ดีว่าสั่นไปถามมึงดูว่าสั่นเด้เพิ่นว่า เอาบ่ทันได้ถามคือบอกแล้ว บอกไม่แน่ตัวใด ฟังเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ว่ามันเบ้าเป็นตัวใด ตัวใดก็ละ ผู้ใดฟังภาษานกออกฟังเอาเด้อพี่น้อง สร้างเพิ่นกับว่ามันบอกถือกอยู่ดีว่าสั่น ตัวใดก็เว้าให้เพิ่นฟังไหมแน่อีล่ะเพิ่นได้ยินบ่คักเอาบอกเพิ่นไหมแน่ตัวใดก็โอ้ย คือฟังภาษานกบ่ออกเนาะบ้านนี้เนาะฟังออกบ่ เอฟ ซี คนนั้นเราก็บอกดีดีแต่ว่าแอดคือปึกแท้แอดฟังบ่ออกตัวใดก็เก้าหกได้ยินบ่ เอฟ ซี ได้ยินเป็นตัวใดแปดเก้าออนิวได้ยินว่ายังไงเอาว่าไหมว่าไหมว่าไหมตัวใดก็ละ ได้ยินบ่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ยินคือแอดบ่ เก้าหยังเกาะ เก้าหกหรือเก้าสอง
ไม่ได้ใจตรงอ่ะ หลอกหลอกแล้วกูขอไปเงียว ลองมัด
เก้าหยังก็ละ เอาบอกพี่น้อง เอฟ ซี เฮาใหม่แน่เพิ่นฟังบ่คัก ตัวใดก็ ฟังออกบ่ เอฟ ซี เก้าหก เก้าหก ออกแท้บ่ ออกแท้มันว่าเก้าหก
ตั้งแต่ครั้งแรกมันบอกว่า มันบอกว่า มันบอกว่าเป็นจังได มันพูดแบบนี้เลยมันไม่รู้ มันไม่รู้
มันพูดว่าอะไรนะออนิว
มันจำไม่ได้แล้วเอาใหม่สิแบบนั้น
เอา
พูดใหม่พูดใหม่น้องพูดใหม่
เอาพูดใหม่
มันพูดอะไรกะกะกะ เก้าหก เก้าหก
เก้าหกใช่ไหมออกัส
ใช่ มันบอกเก้าหกเก้าหกแล้วก็คิดว่าเก้าหกเหรอ
เก้าหกวสันพี่น้อง เอฟ ซี
นั่นยังเมื่อกี้มันพูดว่าแปดเก้าหกแปดเก้าหกแปดเก้าหก
เหรอ
มันก็ มันพูดหลายคำเมื่อกี้มันพูดว่าแปดเก้าหกแปดแปดเก้าหก
ฟังซอยกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าหลานได้ยินว่ามันว่า แปดเก้าหกแปดเก้าหกว่าสั่น
โผล่หน้าอยู่ด้วยสิให้เจอหน้าอยู่ด้วย ดิ้นนะแปดหกแปดหกแปดหกแปดเก้าหก แปดเก้าหกหกแปดเก้าหกหก โอ้โหเจ็บ
ฟังเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เก้าหกหกเก้าหกหก
เอารอบสุดท้ายแล้วบอกเพิ่นอีกบอกพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอีก
เก้าหกหกเก้าหกหก
ไป เอา
นี่มันขี้
เอา เราบอกแล้วบอก
พูดใหม่พูดใหม่ นกพูดใหม่
เอาว่าไม่อีก
อุ้ยน้องเห็นหน้า
ไปเพิ่นเศร้า บอกแล้วบานนี้ ได้แล้วตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฟังเอา
เก้าหก
ว่าเพิ่นให้ตัวใด
น้อง
ก็ฟังเอาเด้อค่ะ เก้าหก
เก้าหกหก
เก้าหกหก
อือฮึ
ออกัสได้ยินเป็นเก้าหกหกใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อหลานได้ยินว่ามันบอกเก้าหกหกว่าสั้น <laughs> นี่เด้อค่ะคือเลขแนวทางจากนกขุนทองเนาะค่ะ มาตัดผมพาหลานมาตัดผมอยู่ร้านสร้างจันเนาะค่ะแต่มาพ่อนกขุนทอง ก็เลยขอ ตัวเลขแนวทางน้ำเพิ่นเพิ่นก็บอก เก้าหกหกว่าสั่นหลานว่า นกมันว่าเก้าหกหกว่าสั่นแล้วก็สองตัวก็มีเก้าหกหกเก้านี่เนาะค่ะ เมื่อพี่น้อง เอฟ ซี ฟังเป็นตัวใดนกมันฮ้อง มันบอกเลขเป็นตัวใดก็ให้จับเอา ก็ได้เด้อค่ะ ถ้าบ่มักที่แอด จับคู่ให้ก็ให้ พี่น้อง เอฟ ซี จับเอา ว่านกฮ้องบอกตัวใดเนาะค่ะ สำหรับ ตัวเลขเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง เลขมันก็มีเข่ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้องมักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้ถูกหวยรวยเงินในวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้กันสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ